สวัสดีลิซ่า วันนี้เรามาคุยเรื่องการจัดการไฟล์ใน Python กันดีกว่า หัวข้อนี้สำคัญมากเลยนะ เวลาที่เราเขียนโปรแกรมที่ต้องเก็บข้อมูลไว้ใช้ภายหลัง
ฟังดูน่าสนใจค่ะ ปกติฉันแค่พิมพ์ข้อมูลลงไปในคอนโซล ไม่เคยคิดว่าต้องเก็บข้อมูลไว้ที่ไหนเลย
นั่นแหละ การจัดการไฟล์สำคัญมาก เวลาเราอยากเก็บข้อมูลถาวรบนคอมพิวเตอร์ของเรา สิ่งแรกที่เราต้องรู้คือฟังก์ชัน open มันเหมือนกับการเปิดประตูเข้าสู่ไฟล์เลย
Open เหรอคะ
ใช่ โดยทั่วไปเราจะใช้มันแบบนี้ file object เท่ากับ open ชื่อไฟล์ .txt mode mode เนี่ยสำคัญมากนะ มันบอก Python ว่าเราจะทำอะไรกับไฟล์นั้น
มีโหมดอะไรบ้างคะ
หลักๆ เลยก็มี R สำหรับอ่าน read ซึ่งเป็นค่าเริ่มต้น W สำหรับเขียน write ซึ่งถ้าไฟล์ไม่มีอยู่มันจะสร้างใหม่ แต่ถ้ามีอยู่แล้วมันจะลบเนื้อหาเก่าทิ้งหมดเลยนะ A สำหรับเพิ่มข้อมูล append อันนี้จะเขียนต่อท้ายข้อมูลเดิม และ B สำหรับ binary เช่นรูปภาพหรือไฟล์ P D F
โห ต้องระวัง W นะคะเนี่ย เผลอๆ ข้อมูลหายหมด แล้วพอเปิดแล้วต้องทำไงต่อคะ
นั่นแหละประเด็นสำคัญ พอใช้งานเสร็จแล้วต้องปิดไฟล์เสมอด้วย method close ไม่งั้นอาจเกิดปัญหาเรื่องข้อมูลเสียหายหรือไฟล์ถูกล็อก
อ๋อ เหมือนเปิดประตูแล้วต้องปิดประตูคืน
ถูกต้อง แต่ Python มีวิธีที่ฉลาดกว่านั้น คือการใช้ with statement แบบนี้ with statement เนี่ยดีมากเลยนะ เพราะมันจะรับประกันว่าไฟล์จะถูกปิดอัตโนมัติ ไม่ว่าโค้ดข้างในจะมี error หรือไม่ก็ตาม เป็น context manager ที่ดีที่สุดเลยล่ะ
อันนี้สะดวกมากเลยค่ะ ไม่ต้องมานั่งจำ close
พอเปิดไฟล์ได้แล้ว เรามาดูวิธีการอ่านข้อมูลกัน มี สาม method หลักๆ ที่ใช้บ่อยนะ
คืออะไรบ้างคะ
Read จะอ่านเนื้อหาทั้งหมดของไฟล์ออกมาเป็น string เดียว Read line จะอ่านทีละบรรทัด เหมาะสำหรับไฟล์ขนาดใหญ่ที่เราไม่อยากโหลดทั้งหมดเข้ามาในหน่วยความจำ และ read lines อันนี้จะอ่านทุกบรรทัด และเก็บไว้ในรูปแบบของ list โดยแต่ละสมาชิกใน list คือ หนึ่ง บรรทัด
เข้าใจแล้วค่ะ แต่ละอันก็มีประโยชน์ต่างกันไป
ทีนี้มาดูการเขียนบ้าง มี write กับ write lines
ต่างกันยังไงคะ
Write ใช้เขียน string เดียวลงในไฟล์ และมันจะคืนค่าจำนวนอักขระที่เขียนลงไป ส่วน write lines ใช้เขียน list ของ string ลงในไฟล์ โดยแต่ละ string ใน list จะถูกเขียนต่อกันไปเรื่อยๆ แต่จำไว้ว่ามันจะไม่เพิ่มขึ้นบรรทัดใหม่ให้เองนะ เราต้องใส่ slash n เองถ้าอยากให้ขึ้นบรรทัดใหม่
อ๋อ ต้องระวังเรื่อง slash n นะคะเนี่ย
เรายังสามารถตรวจสอบและเปลี่ยนตำแหน่งของตัวชี้ไฟล์ได้ด้วยนะ
ตัวชี้ไฟล์คืออะไรคะ
มันคือตำแหน่งปัจจุบันที่ Python กำลังอ่านหรือเขียนอยู่ในไฟล์ Method tell จะบอกตำแหน่งปัจจุบันเป็นจำนวนไบต์ ส่วน seek offset whence ใช้ย้ายตำแหน่งตัวชี้ไฟล์ offset คือจำนวนไบต์ที่ต้องการย้าย whence บอกว่าจะเริ่มนับจากไหน ศูนย์ คือจากจุดเริ่มต้น default หนึ่ง คือจากตำแหน่งปัจจุบัน สอง คือจากท้ายไฟล์
เหมือนควบคุมเคอร์เซอร์เลย
เมื่อกี้เราพูดถึงโหมด B สำหรับ Binary โหมดนี้สำคัญมาก เวลาเราต้องทำงานกับไฟล์ที่ไม่ใช่ข้อความ เช่น รูปภาพ ไฟล์เสียงหรือ P D F เพราะมันจะอ่านและเขียนเป็นไบต์ไม่ใช่สตริง
อ๋อ ถ้าเป็นไฟล์รูปภาพต้องใช้ R B หรือ W B สินะคะ
ใช่เลย นอกจากนี้ Python ยังมีโมดูล O S ที่ทรงพลังมากสำหรับการจัดการไฟล์และ Directory เช่น การเปลี่ยนชื่อไฟล์หรือลบไฟล์
ทำได้ด้วยเหรอคะ
แน่นอนใช้ os dot rename สำหรับเปลี่ยนชื่อ และ os dot remove สำหรับลบไฟล์
โห มีประโยชน์มากเลยค่ะ แล้ว os.path.exists ก็ช่วยเช็คก่อนได้ไม่ให้เกิด error
ทีนี้มาดูไฟล์ข้อมูลแบบมีโครงสร้างกันบ้าง ไฟล์ C S V หรือ Comma Separated Value เป็นที่นิยมมากสำหรับตารางข้อมูล Python มีโมดูล C S V โดยเฉพาะ
มันต่างจากอ่านแบบธรรมดายังไงคะ
ถ้าอ่านแบบธรรมดา เราต้องมานั่งแยกแต่ละคอลัมน์เอง แต่ C S V โมดูลจะจัดการให้เราเป็นแถวเป็นคอลัมน์ได้ง่ายๆ ด้วย csv.reader และ csv.writer
ว้าว มันช่วยให้จัดการข้อมูลตารางง่ายขึ้นเยอะเลย
อีกรูปแบบข้อมูลที่นิยมมากคือ JSON หรือ JavaScript Object Notation ซึ่งนิยมใช้ในการส่งข้อมูลระหว่างเว็บเซิร์ฟเวอร์กับแอปพลิเคชัน Python มีโมดูล JSON สำหรับการจัดการ
ดูซับซ้อนจังค่ะ
ไม่เลย Python Object เช่น Dictionary สามารถแปลงเป็น JSON ได้ง่ายๆ ด้วย json.dump และ JSON ก็สามารถกลับมาเป็น Python Object ด้วย json.load
สุดยอดไปเลยค่ะ แปลงไปมาได้ง่ายเลย
สุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือการจัดการข้อผิดพลาดหรือ exception handle
ทำไมต้องจัดการด้วยคะ
ลองคิดดูว่าถ้าไฟล์ที่เราจะเปิดมันไม่มีอยู่จริง หรือเราไม่มีสิทธิ์ในการเข้าถึงไฟล์นั้น โปรแกรมเราก็จะพังทันที เราต้องใช้ try except block เพื่อดักจับข้อผิดพลาดเหล่านี้ และอย่างที่บอกไปแต่แรก การใช้ with statement เป็น context manager ที่ดีที่สุด เพราะมันจะจัดการเรื่องการปิดไฟล์ให้เราเอง ถึงแม้จะเกิด error ขึ้นในบล็อก with ไฟล์ก็จะถูกปิดอย่างถูกต้องทำให้โปรแกรมเราแข็งแกร่งและไม่เกิดปัญหาข้อมูลค้างในไฟล์
เข้าใจแล้วค่ะ with นอกจากจะสะดวกแล้ว ยังช่วยเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลด้วย
สรุปแล้ว การจัดการไฟล์ใน Python มีเครื่องมือให้ใช้มากมาย ตั้งแต่การเปิดปิด อ่านเขียน การจัดการตำแหน่ง การทำงานกับไฟล์ Binary การจัดการไฟล์ระบบ ไปจนถึงไฟล์ข้อมูลเฉพาะอย่าง C S V JSON และที่สำคัญคือการจัดการข้อผิดพลาด และการใช้ with statement เพื่อความปลอดภัย
วันนี้ได้ความรู้เรื่อง File Handling ไปเต็ม ๆ เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะวิทย์
ยินดีมากลิซ่า หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการเขียนโปรแกรมของเธอนะ
ขอบคุณเธอมากเลยนะวิทย์ ถ้าเธอเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยแชร์ออกไปให้เพื่อน ๆ ที่สนใจด้วยนะ
ได้เลยลิซ่า แล้วเราจะบอกเพื่อนของเราให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย สวัสดีจ้า